สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่เรือนไทยกุ้งเผาวัดเชิงเลนนะคะ เรามากินกุ้งแม่น้ำนะคะ อยู่อยุธยาค่ะ นี่ น่ากินมาก แล้วก็
สามตัวนี้เท่าไหร่คะ
พันหกค่ะ
แม่เจ้า ฉันจะหาเงินให้เธอทันไหมเนี่ย แล้วเธอกินขนาดนี้เนี่ย ดีไหม เนื้อเป็นไง
ดีมาก เนื้อมันจะเด้งๆ
อืม มีความสุขเนาะ
สดมาก อร่อยมาก
กรุณาเป็นเด็กดีด้วยนะคะ อืม แล้วก็ยังมีเนี่ยก้ามเขาเอาก้ามก้ามกุ้งมาทำอันนี้ให้ ผัดสายบัว
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง